เดินหน้าปฏิรูป
คุณผู้ชมคะปัจจุบันนี้ความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีของบรรจุภัณฑ์และการเปลี่ยนแปลงของวิถีชีวิตคนไทยทำให้เกิดปริมาณขยะเพิ่มขึ้นนะคะจนตอนนี้ขยะล้นเมืองแล้วก็เป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมใหญ่ทีเดียวค่ะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามแนวทางการจัดการขยะในพื้นที่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์กันนะคะ โดยทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะบูรณาการร่วมกันกับหน่วยงานท้องถิ่นภาคเอกชนและผู้ผลิตขยะนั่นก็คือชุมชนรวมไปจนถึงผู้ที่กำจัดขยะก็คือภาครัฐนะคะในการแก้ไขปัญหาขยะที่ต้นเหตุทั้งขยะที่มีอยู่แล้วแล้วก็ขยะที่เกิดใหม่ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อที่จะช่วยลดปัญหาการส่งกลิ่นเหม็นการมีแมลงวันมาวางไข่การสร้างความเดือดร้อนรำคาญแก่ชุมชนเหล่านี้เนี่ยเป็นปัญหาต่อสิ่งแวดล้อมภายในชุมชนนะคะเพราะเหตุนี้เนี่ยแหละค่ะชุมชนในพื้นที่ตำบลกระสังอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์เขาจึงได้ตระหนักแล้วก็เล็งเห็นความสำคัญในการกำจัดขยะให้ถูกหลักสุขอนามัยและการจัดการขยะภายในครัวเรือนอย่างถูกต้องค่ะซึ่งจะมีวิธีอย่างไรน่าสนใจและได้ผลอย่างไรไปติดตามกันได้ในช่วงนี้เลยค่ะ
ช่วง ไทยแลนด์เฟิร์ส คุณผู้ชมครับปัญหาขยะเป็นปัญหาที่ต้องร่วมมือกันแก้ไขและพยายามขจัดขยะให้ได้เร็วที่สุดนะครับซึ่งเห็นได้จากนโยบายของรัฐบาลที่มีความเห็นชอบและผลักดันระดับประเทศระดับจังหวัดระดับอำเภอและระดับท้องถิ่นต่างเร่งรัดแก้ไขปัญหาขยะอย่างจริงจังโดยจังหวัดบุรีรัมย์เองเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีแนวทางการแก้ไขปัญหาขยะมูลฝอยและของเสียอันตรายในระยะนี้โดยเฉพาะในพื้นที่ใกล้เคียงตำบลกระสังที่มีภูเขาขยะขนาดใหญ่ส่งผลให้เกิดการหมักหมมโดยจุลินทรีย์ในกองขยะนั้นจนเกิดก๊าซต่างๆเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมและยังมีฝุ่นละอองจากกองขยะก่อให้เกิดปัญหากับระบบทางเดินหายใจโรคผิวหนังแก่ประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณใกล้เคียงอีกด้วยครับ
ขยะมันก็ ถ้าว่าไปแล้วมันก็เป็นปัญหาของทุกพื้นที่นะครับโดยเฉพาะ ในพื้นที่ ชุมชนเมือง นะครับที่มีประชากรเป็นจำนวนมากก็มีการผลิตขยะขึ้นมาในชุมชนเป็นจำนวนมาก ในส่วนของพื้นที่อำเภอกระสังเราเองนะครับ จริงๆจะว่าไปแล้วมัน ก็ไม่ ได้เป็นปัญหาใหญ่อะไรมากมายก็เนื่องจากว่า ได้ในส่วนของทุกภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะในระดับของ ส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ชุมชนได้มีการบริหารจัดการขยะกันมาอย่างต่อเนื่อง แต่วันนี้ที่ได้มาพูดคุยกันก็คือ มันมีกองขยะซึ่ง อยู่ในเขตของพื้นที่อำเภอกระสัง ซึ่งเรา พยายามที่จะแก้ไขปัญหาแต่ก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จมากนัก
ไม่เดินเอาไปทิ้งข้างในให้นะคะ จอดรถปุ๊บเหวี่ยงลงข้างถนนตรงนี้ค่ะ พอเราเป็นสี่เลนปุ๊บมันก็ติดบ่อขยะเราเข้ามาชิดมากขึ้น
ปัญหาของขยะในหมู่บ้านเราเกิดขึ้นมานานแล้วครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นจาก ชุมชนหลายๆชุมชนที่นำขยะมาทิ้ง ในเทศบาลตำบลกระสังนะครับผมทำให้เกิดปัญหาขยะล้นครับ ขยะไม่มีที่ทิ้งก็นำมาทิ้งอยู่ที่ที่เดียวของเขตเทศบาลกระสัง ทีนี้ ทางหน่วยงานของเทศบาลกระสังก็พยายามที่จะ กำจัดและก็ดูแลมาโดยตลอด ประชาชนก็อาจจะไม่มีวินัยในการคัดแยกขยะ โดยที่รู้เท่าไม่ถึงการ ตอนนี้ได้ตระหนักดีอยู่แล้วว่าจะต้องทำแบบไหนอะไรไง ก็เลยได้มีการนัดประชุมกัน จากหน่วยงานกรมนที่ได้เข้ามาช่วยนะครับผมเพื่อจะต้องการนำขยะ กองโตที่ มองเห็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยครับอยู่ในเขตบ้านหนองเต้นะครับผมตอนนี้ในอนาคตข้างหน้าก็คงจะดำเนินการได้เต็มรูปกระทำนะครับผมแต่ก็ขอวิงวอนให้กับหน่วยงานภาครัฐที่ มีอำนาจในการที่จะเข้ามาช่วยเหลือดูแลนะได้โปรดเอื้ออำนวย ต่อเทศบาลตำบลกระสังด้วยกันแล้วกันนะครับ เพื่อให้เกิดความ สะดวกในภายภาคหน้านะครับ ขยะก็จะได้หมดไปจากเทศบาลตำบลกระสังครับผม
อยู่ในพื้นที่ตรงใจกลางพอดีนะครับ ก็เราจะปฏิเสธความรับผิดชอบก็ไม่ได้ ที่ท่านกิมฮอก็ทำไว้ดีอยู่แล้วครับ แต่ตอนนี้ปัญหาว่า
จากสภาพปัญหาขยะที่เกิดขึ้นยังส่งผลกระทบต่อเส้นทางการท่องเที่ยวของจังหวัดบุรีรัมย์
เราจะไป MOU ที่อำเภอสตึกก็ไปไม่ได้ มันมีเลือกตั้ง
ตลาดนะข้างตลาด
ทั้งนี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดบุรีรัมย์
ก็จะมาปลูกซ้อน ตลาด
ได้จัดโครงการสานเสวนาส่งเสริมการมีส่วนร่วมและปรึกษาหารือขึ้นร่วมกันลงนามในบันทึกข้อตกลงร่วมกันหรือ
จ้ะ
MOU ระหว่างตัวแทนของหัวหน้าส่วนราชการต่างๆสถานศึกษารัฐวิสาหกิจนายอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อหาแนวทางการจัดการขยะขนาดใหญ่และขับเคลื่อนการปฏิบัติงานการบริหารจัดการขยะมูลฝอยในชุมชนให้เป็นตำบลสะอาดปราศจากขยะต่อไปครับ
ปัญหาขยะที่แท้จริงมันเป็นเราก็เลยจัดโครงการชุมชนสัมพันธ์ในวันที่ 21 เดือนที่แล้วนะครับครั้งหนึ่งแต่คุยกันในภาพแคบๆในระดับเทศบาลก็ได้หารือกันแนวทางส่วนหนึ่งเหมือนกันแต่ก็ยังไม่ครอบคลุมเท่าที่ควรก็เลยว่าจัดวันนี้ในภาพของอำเภอแน่นอนครับว่าหลายท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะทำไมส่วนงานราชการระดับจังหวัดไม่ได้ บูรณาการลงกันร่วมกันมาผมมองว่าปัญหาของกระสังเนี่ยพี่น้องกระสังสามารถจัดการเองได้แต่ไม่ใช่ แค่คนใดคนหนึ่งนะครับ ทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ทั้งอำเภอกระสัง เราสร้างมันเองอะ ทำไมเราไม่กำจัดมันเองเราจะทิ้งขว้าง ไม่สนใจนี่ปัญหามันอยู่แค่นี้เองนะครับเรื่องจิตใจของคนนี่แหละ
ในตัวเทศบาลกระสังเองเนี่ย ผลิตส่วนหนึ่งผมตีว่าน่าจะเป็นแค่1 ใน 4นะครับอีกประมาณ3 เท่าเนี่ยน่าจะมาจากรอบนอกซึ่งถ้าหากท่านนายกเทศบาลตำบลนายก องค์การบริหารส่วนตำบลแต่ละท่านได้นั่งอยู่ตรงนี้ได้ช่วยกันกำหนดมาตรการในพื้นที่ผมเชื่อว่ามาตรการของเทศบาลตำบลกระสังที่กำหนดในวันนี้ ก็น่าจะบรรลุผลได้ในเร็ววัน เรื่องการทำ MOU เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะว่าเป็นเหมือนสัญญาใจของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกคนนะครับเรื่องขยะก็เป็นเรื่องที่ทุกคนมีส่วนในการผลิตขยะอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่ทุกคนทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้มาพูดคุยกันมาทำข้อตกลงร่วมกันเนี่ยมันก็จะทำให้เราได้แนวทางที่จะแก้ปัญหาร่วมกันได้ตระหนักถึงปัญหาและที่สำคัญที่สุดมันจะสะดวกในการประสานงานของทุกๆฝ่ายครับผมถ้าเป็นแบบนี้แต่ละตำบลแต่ละหมู่บ้านไปบอกแนวทางกันแล้วทุกคนทำพร้อมๆกันผมเชื่อว่าเรื่องนี้มันจะอยู่ ในวิถีชีวิตของลูก ลูกที่โตขึ้นมาเนี่ยผมเชื่อว่าเขาจะเป็นคนที่มีนิสัยในการคัดแยกขยะแล้วก็กำจัดขยะได้
ไม่มีทางอื่นที่ดีกว่าการเผานะครับ เฉพาะหน้าก่อนนะครับ ถ้าเราจัดการได้ถูกวิธี มลพิษมันก็น่าจะน้อยลงนะครับ
ขยะที่เราขายไม่ได้นี่จะทำอย่างไรในแนวความคิดอย่างเช่นวันนี้ เรามีโอกาสเห็นเตาเผาขยะที่ทางท่านนายกนิยมนะครับมานำเสนอเนี่ย ทั้งอำเภอนี่มีใครรู้ไหมว่ามีเตาอย่างนี้นะครับผมเองนี่ไม่เคยเห็นเลย เพิ่งเคยเห็นนี่แหละนะครับเตาเผาที่ว่าลดมลภาวะท่านบอกว่าสามารถเผาแพมเพิร์สคนแก่เนี่ยได้ แล้วก็ในส่วนของการขับเคลื่อนวาระต่อไปก็คือส่วนราชการทุกส่วนในอำเภอ นะครับอาจจะต้องทำ MOU กันท่านสำนักงานเกษตรอำเภอก็ต้องมีเตาเผาตัวนี้จัดการขยะในสำนักงานท่าน ที่ทำการปกครองอำเภอเองก็จะต้องมีเตาเผาของอำเภอหลังที่ว่าการครับโรงเรียนทุกแห่งก็ต้องควรจะมีเราจะได้ลดที่จะป้อนมาเข้าบ่อนี้นะครับ
ก็มีการให้ทางองค์กรท้องถิ่นทุกแห่งเนี่ย โดยมีการออกกฎหมายต่างๆให้ขยะในพื้นที่ของตำบลใด ให้อปทนั้นเป็นคนรับผิดชอบ
กิจกรรมในครั้งนี้ก็เพื่อให้ทุกภาคส่วนนั้นช่วยกันบริหารจัดการขยะกองใหญ่ในพื้นที่ใกล้ตำบลกระสังด้วยระบบฝังกลบขยะที่ถูกหลักและนำนวัตกรรมเข้ามาใช้ให้ถูกต้องรวมไปถึงการส่งเสริมแนวทางการปฏิบัติให้คนในชุมชนนั้นได้มีองค์ความรู้ในการคัดแยกขยะอย่างเป็นระบบรู้จักวิธีการคัดแยกขยะมูลฝอยออกเป็นขยะอินทรีย์ขยะทั่วไปขยะรีไซเคิลและขยะอันตรายได้อย่างครบวงจรและมีประสิทธิภาพครับ เนื่องจากชุมชนนั้นถือเป็นแหล่งกำเนิดขยะต้นทางหากทุกคนทำได้จะช่วยลดปริมาณขยะและหากนำกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่หรือเรียกว่าขยะรีไซเคิลก็เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนได้อีกด้วยครับ
จริงๆแล้วอำเภอกระสังนี่ตั้งแต่ผมเกิดมาเลยเนี่ยก็คือเจอปัญหาเรื่องกองขยะที่กองอยู่ปัจจุบันนี้มาตลอดซึ่ง จริงๆแล้วหลายหน่วยงานเนี่ยก็พยายามที่จะหาแนวทาง จัดการขยะกองนี้ให้หมดสิ้นไปแต่ว่าด้วยจำกัดเรื่องของกฎหมายเรื่องของขอบเขตต่างๆประกอบกับพี่น้องประชาชน ในเขตอำเภอกระสังส่วนใหญ่ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องของการจัดการขยะอย่างถูกวิธีครับก็เลย ทางกอ.รมน.นะครับได้ ติดต่อนะครับแล้วก็ขอความร่วมมือมาช่วยในการจัดการเพื่อ สร้างจิตสำนึกในการจัดการขยะในระดับอำเภอให้กองขยะกองนี้ให้หมดสิ้นไปครับ จริงๆการจัดการขยะอย่างถูกวิธีเบื้องต้นก็คือ ต้องลงพื้นที่ครับต้องทำงานเชิงรุกนะครับต้องสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับชาวบ้านนะครับก็คือขยะเนี่ยถ้าจะจัดการอย่างถูกวิธีจริงๆก็คือต้องจัดการจาก ต้นทางก็คือจากครอบครัว จากครัวเรือนครับ
คุณผู้ชมครับหากทุกหน่วยงานร่วมมือกันดำเนินการทำให้เกิดผลสำเร็จเป็นรูปธรรมแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็จะเป็นประโยชน์กับประชาชนมากที่สุดครับโดยเป็นการลดขยะมูลฝอยจากต้นทางมุ่งสู่การแก้ไขปัญหาขยะอย่างยั่งยืนและช่วยลดผลกระทบปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมได้อีกด้วยครับอีกทั้งยังนำไปสู่แนวทางการปฏิบัติงานด้านการบริหารจัดการขยะให้เป็นตำบลสะอาดและจังหวัดสะอาดต่อไปครับ
แล้วในส่วนที่เป็นไปแล้ว นะครับเรามาพูดในส่วนเรื่องที่เป็นไปแล้ว อย่างตัวผมเอง วันนั้นก็ได้มาร่วมประชุมกันกับท่านนายกคนใหม่
อ๋อสิ่งดีแน่นอนครับขยะเนี่ยหนึ่งก็คือมลภาวะทางสายตาเนี่ยเราเห็นชัดว่าถ้ามันไม่มีถังขยะเลยมันไม่มี สิ่งปฏิกูลให้เห็นเนี่ยมันก็เป็นความสวยงามของบ้านเมืองก็น่าอยู่อยู่แล้ว อันที่สองก็คือถ้าเราทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทาง มันก็เป็นแหล่งเพาะเชื้อโรค แหล่งกำเนิดเชื้อโรค หรือแม้แต่ขยะอันตรายบางอย่าง ที่ทิ้งไม่เป็นที่เป็นทางก็อาจจะก่อเกิดอันตรายกับชีวิตผู้คนประจำวันได้
ซื้อสังกะสีเก่าซื้อขยะอื่น แต่ไม่ซื้อพลาสติกเพราะฉะนั้นใครซื้อพลาสติก มาซื้อเดี๋ยวจะล้างไว้ให้หมายถึงว่า
ก็อยากจะฝากถึง พ่อแม่พี่น้องนะครับ ทั่วประเทศนะครับทั้งประเทศไทยนะครับให้ช่วยกันคัดแยกขยะนะครับคัดแยกขยะ อันไหนที่ขายได้อย่างขยะรีไซเคิลก็เอาไปขายเพื่อเป็นรายได้นะครับอันไหนที่เป็นขยะอินทรีย์นะครับประเภทกิ่งไม้ก็เอาไปเผาถ่านนะครับขยะที่เป็นใบไม้หรือเศษ วัสดุที่เป็นอินทรีย์ก็เอาไป เป็นปุ๋ยนะปุ๋ยกองปุ๋ยดินปลูกนะครับขยะ ทั่วไปก็เผา นะครับก็อยากให้ประเทศไทยสะอาดนะครับ แต่ว่าประเทศไทยจะสะอาดได้ก็ขึ้นอยู่กับทุกท่านและก็ขึ้นอยู่กับครัวเรือนทุกครัวเรือนครับ
คือกองขยะตรงนี้นะครับมันก็เป็นจุดเด่นที่ คนผ่านไปผ่านมานะครับก็ได้สะดุดตา ซึ่งเราก็ต้องการนะครับมุ่งหวังจริงๆก็คืออยากจะจัดการขยะตรงนี้ให้มันเรียบร้อยนะครับถ้าเป็นไปได้เราก็จะดำเนินการให้มันเป็นพื้นที่ที่สวยงามนะครับปรับปรุงภูมิทัศน์ให้คนผ่านไปผ่านมาได้เข้าชมแล้วก็เป็นจุด เช็คอินของ อำเภอกระสังในส่วนหนึ่ง ซึ่งก็คงจะใช้ระยะเวลาในการดำเนินการ คงจะได้มีการพูดคุย นะครับวันนี้เราคุยกันในระดับของ นโยบายต่อไปก็คงจะได้พูดคุยกันในระดับของการปฏิบัติว่าเราจะมีแนวทางปฏิบัติที่มันชัดเจนมีกระบวนการขั้นตอน ที่สามารถจะดำเนินการได้อย่างไร โดยเฉพาะพี่น้องในพื้นที่อำเภอ กระสังก็ได้ ร่วมกัน นะครับร่วมกันในการที่จะ บริหารหรือว่าจัดการขยะ โดยเริ่มต้น ด้วยการ จัดการขยะในระดับตนเองแล้วก็ในระดับครัวเรือน คัดแยกขยะ นะครับให้มันชัดเจนนะครับเพื่อลดปริมาณขยะให้มันมากที่สุด
คุณผู้ชมคะการบูรณาการร่วมกันในครั้งนี้เนี่ยถือเป็นแนวทางที่จะช่วยให้ชุมชนได้หันมาตระหนักถึงการจัดการขยะภายในชุมชนของตนเองอย่างเป็นระบบนะคะ และเป็นการร่วมกันเดินหน้าการจัดการขยะอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งก็จะเกิดความภาคภูมิใจของพวกเขาเองนะคะ ที่พวกเขาได้ช่วยกันเป็นแรงผลักดันให้ชุมชนเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวสีเขียว แล้วก็จะเป็นต้นแบบให้กับคนอื่น เข้ามาศึกษาดูงานต่อไปค่ะ ช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามช่วงคนไทยหัวใจอาสากันค่ะ
เดินหน้าปฏิรูป